สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้อยู่ในเว็บ Luckyniki กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมท่านผู้ชมนะช่องจัดให้จัดไปวันนี้ครับผมประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมผมฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยครับผมอยากแจกใจจะขาดแล้วท่านผู้ชมนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามคลิปนี้นะกดถูกใจให้หน่อยครับผมท่านผู้ชมนะตอนนี้โดนปิดการมองเห็นนะกดถูกใจให้น้องหน่อยนะคอมเมนต์มาได้เลยครับผมว่าจะให้เล่นเกมอะไรนะวันนี้เราจะไปที่ John Hunter and of Ten ครับผมท่านผู้ชมนะในแพทริกเทของเราเองครับผมไปลุยกันโลด ผมเข้าเล่นจอนไม่ได้ไม่รู้ท่านผู้ชมเป็นอะไรไม่รู้ครับผมท่านผู้ชมนะ เข้าจอนไม่ได้ก็เป็น ใส่ The Dog House Mega Way ดีกว่ามั้งครับผมท่านผู้ชมวันนี้ มีความรู้สึกว่านี่เลยครับผมท่านผู้ชมนะ The Dog House Mega Way ของเราเอง ครั้งที่แล้วก็ล็อกอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะเดือดนะครับผมท่านผู้ชมนะดูวันนี้ อาการจะเป็นยังไงครับผมท่านผู้ชมนะต่อจาก Sweet Bonanza Xmas เลยแล้วกันท่านผู้ชมนะวันนี้ผมจะมา warm ก่อนรอบแรกขอ warm ที่หมื่นสองครับผมผมชอบเลขเอ้ยหนึ่งสี่ดีกว่านะผมขอ warm ก่อนแล้วกันนะอ่ะไป ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะท่านผู้ชมนะ ก็เหมือนเดิมผม นี่ครับผมไวล็อก มาเพื่อนมา ถ้าล็อกช่องนี้อีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมนะจบเจ้าไม่เล้าหรือผมบอกเลย เรียบร้อยครับผม จบเจ้าไม่เล้าหรือสี่รอบ big win มาเพื่อน เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมนะไม่เหลือหรอ ผมบอกเลยว่าถ้ามันล็อกอีกช่องหนึ่งนะไม่เหลือหรอผมท่านผู้ชมนะ อัดด้วยครับผมท่านผู้ชมนะนึกว่ากดลืมอัดอีกแล้วนะเดือดครับผมเดี๋ยวเราเข้าเมกาเวใน Lucky Niki นะ Lucky Niki ตอนนี้ทุกเกมเดือดหมดนะท่านผู้ชมนะตามมานะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ กระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามให้น้องคนนี้ด้วยท่านผู้ชมนะอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะคอมเมนต์มาได้เลยครับผมท่านผู้ชมนะ อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ เอ็ม เอ็กซ์ เค ยู ไว้ด้วยครับผมท่านผู้ชมนะ มีไลน์กลุ่มด้วยนะผมที่ผมปักหมุดไว้ในแฟนเพจนะกดติดตามไว้โลด หมื่นสี่ครับผมเปิดเดียวนะเอายังเหลือ ยังไงก็ได้เงินครับผมท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันได้ทุกลายนะมันจะ big win ทุกทุกเปิดนะท่านผู้ชมเข้าใจปะ โอ้โห ไม่ไหวแล้วเดือดเกินเพื่อนรัก สุดติ่งกระดิ่งแมวผมท่านผู้ชมนะ มีเสียงหมาเอาเอ่งเอ่งเอ่งนะโดนผมโดนผมหน้าเข้าไปดิหน้าหน้าเข้าไปดิ เดือดจริงครับผม เอาเรื่องจริงนะ Lucky Niki ครับผมวันนี้ ใครอยากเล่นนะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะผมตามมา กระทืบไลค์คลิปนี้คอมเมนต์มาหน่อยครับผมว่ามันเดือดไหม มีใครเดือดไหมมีใครเดือดกว่านี้ไหมล่ะ มีใครเดือดกว่านี้ไหมล่ะเพื่อนๆฮัลโหล big win ทุกเปิด ล็อกแบบนี้ big win ทุกเปิดนะผมบอกเลยนะ สุดจัดนะผมนั่งปล่อยให้มันไหลไปครับผมถ้ารอบสุดท้ายตัวหมาดำนี่มาช่องแรกนะ เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าช็อกโกแลตเลยท่านผู้ชมนะ ช็อกโกแลตเลย มาหมาดำ ไม่มาผมไม่เป็นไรโอ้โห เสียดายผมท่านผู้ชมนะ โอ้ยกำไรเละเทะครับผมท่านผู้ชมนะ เขาหมื่นกว่าผมท่านผู้ชมนะ โอ้โหเดือดจริงนะล็อกอย่างนี้ก็เสร็จเราแน่นอนนะผมท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยผมสำหรับ The Dog House Mega Way ใน Lucky Niki นะถ้าอยากเล่นนะตามผมมาได้เลยนะสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดติดตามช่องจัดให้จัดไปกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยครับผมท่านผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่ See you.